เกณฑ์ในการคัดเลือกนะคะมีจริงๆข้อสำคัญใหญ่ๆของเราเลยเนี่ยคือเรื่องของสิ่งแวดล้อมอันดับแรกอันดับที่สองเรื่องของสังคมอย่างเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเดี๋ยวนี้มีหลายร้านค้ามากเลยค่ะที่เป็นแบรนด์ที่รักโลกรับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็หาสินค้าที่มาจากการที่ทั้ง upcycle recycle แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนอกจากว่าเป็นนวัตกรรมแล้วเนี่ยเขายังยื่นเรื่องไปที่กรมสิ่งแวดล้อมจากหน่วยงานต่างๆที่มั่นใจว่า Product ของเขาเนี่ยเป็น Product ที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจริงนอกจากในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยค่ะในเรื่องของชุมชนหรือในเรื่องของสังคมเนี่ยดังนั้นเราสืบเสาะได้เลยแล้วก็มีเป็นใบหลักฐานเลยอะค่ะว่าเขาเป็นโรงงานที่ไม่ได้ใช้แรงงานเถื่อนไม่ได้ใช้แรงงานเด็กทุกอย่างสามารถมีขั้นตอนในการตรวจสอบได้ทั้งหมดห้างเซ็นทรัลโรบินสันนะคะเรามีแคมเปญที่ร่วมมือกับทาง CentralRetail ที่ชื่อว่า Hug the Earth นะคะโดยที่ Hug the Earth เนี่ยเป็นโครงการที่ร่วมกับกรมหอการค้าไทยเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าเนี่ยเห็นสัญลักษณ์ Hug the Earth ปุ๊บจะมั่นใจได้เลยว่าเป็นสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะคะแล้วนอกเหนือจากที่เราร่วมมือกับทางหอการค้าไทยและ CentralRetail แล้วเนี่ยทางห้าง Central อะค่ะจะมีจัดอีเวนท์ที่ชื่อว่า Love the Earth ในทุกๆปีในเดือนมิถุนายนซึ่งเดือนมิถุนายนนะคะทุกท่านรู้อยู่แล้วว่าเป็นเดือนแห่งสิ่งแวดล้อมนะคะทางห้างก็เหมือนตอกย้ำในเรื่องนี้ทุกปีเลยว่าเราเนี่ยมีแคมเปญที่ชื่อว่า Love the Earth เชิญชวนลูกค้านะคะมาซื้อสินค้าที่เป็นสินค้ารักโลกรักสิ่งแวดล้อมแล้วก็ยั่งยืนต่อสังคมโดยที่เราจะรวบรวมสินค้าต่างๆทุกแผนกเลยไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกี่ยวความงามแฟชั่นแผนกโฮมแม่และเด็กค่ะมาเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้มาซื้อสินค้าสนับสนุนสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยตระหนักแล้วก็เข้าใจถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะ
การดำเนินธุรกิจเนี่ยเราต้องคำนึงถึง ปาร์ตี้ทุกปาร์ตี้นะครับที่ทำงานร่วมกับเรานะครับขั้นแรกเนี่ยคนที่เราต้องนึกถึงก่อนเลยก็คือลูกค้าของเรานะครับภารกิจหลักเนี่ยของการเป็นจัดซื้อนะครับโดยเฉพาะสินค้าทางการเกษตรเนี่ยเราต้องมั่นใจว่าเราสามารถที่จะนะครับสรรหาสินค้าที่มีคุณภาพสูงนะครับแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยมาให้ลูกค้าของเราในส่วนของทางท็อปเองเนี่ยได้ไปตั้งอยู่ในพื้นที่อยู่กระจายอยู่ทั่วประเทศเนี่ยเพื่อ short term ในเรื่องของการเวลาขนส่งเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เกษตรกรของเราเนี่ยมีรายได้ที่ดีขึ้นในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายนะครับรวมถึงเรื่องของการลดยอดสูญเสียระหว่างการขนส่งด้วยนะครับนโยบายในอนาคตเนี่ยการพัฒนาอย่างมีส่วนร่วมของทุกคนในภาคส่วนในสังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
แคนตาลูปก็ฟาร์มที่อยุธยาเราก็ เข้าไปทำเป็น My Choice เลย เป็น Melon My Choice ปีที่แล้วที่เราทำสำเร็จคือเราสามารถส่งออก ไปให้ประเทศเพื่อนบ้านที่สิงคโปร์ได้นะที่ Fair Price สิงคโปร์เนี่ยเคสหนึ่งที่ เป็นช่วยลดผลกระทบในเรื่องสิ่งแวดล้อม แต่ก่อนเนี่ยเราขายท็อปเนี่ยขายเชอร์รี่มากที่สุดในประเทศไทยนะพอดีเราไปเจอ partner บริษัทหนึ่งเขาผลิตถาดเนี่ยจากพวกชานอ้อย ซึ่งถาดหนึ่งเนี่ยลดคาร์บอนได้ประมาณ สี่สิบ กรัม เราสามารถลดการปล่อย carbon footprint ไปได้เนี่ย สามหมื่น กว่ากิโล สินค้าพอเรามีมีมาตรฐานเรื่องของการแพ็คนะฮะเรื่องของ packaging ที่เป็น มาตรฐานแล้วเนี่ยสามารถเนี่ยจะตรวจสอบย้อนกลับได้ในในกรณีที่สินค้านี้มีปัญหา นะฮะไม่ว่าจะเป็นเราจะใช้ คิว อาร์ code กับ Barcode เป็นหลัก Responsible Sourcing เนี่ย มันเป็นสิ่งอะไรที่ดีต่อใจ เพราะฉะนั้นดีทั้งต่อเกษตรกร ดีต่อโลก แล้วก็ดีต่อลูกค้า
เราให้ความสำคัญในเรื่องการจัดหาสินค้าที่ตอบโจทย์ในเรื่องของไลฟ์สไตล์ค่ะ โดยคำนึงถึงการผลิตที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม และก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แบรนด์ของเราที่ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับโลกก็ได้แก่ Tree ค่ะ ได้รับการรับรอง EcoCert Cosmos โดยกลุ่มผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นที่เราใช้เนี่ยค่ะมีส่วนผสมจากธรรมชาติที่ผ่านการคัดสรรมาอย่างพิถีพิถัน อย่างแบรนด์ Clarins ค่ะ เราให้ความสำคัญกับการใช้วัสดุที่ยั่งยืน เช่นกล่องบรรจุภัณฑ์เรานำมาจากป่าไม้ที่ได้มีการจัดการอย่างยั่งยืนหรือป่า เอฟ เอส ซี ลดน้ำหนักและก็ปริมาตรของบรรจุภัณฑ์เพื่อประหยัดพลังงานในการขนส่ง แต่เดิมเนี่ยเราใช้พลาสติกกันกระแทกเพื่อป้องกันความเสียหายของสินค้าในการขนส่ง แต่เราก็ได้นำกล่องกระดาษ reuse นะคะมาผ่านเครื่องฉลุเพื่อผลิตเป็นกระดาษกันกระแทก นำกลับมาใช้แทนพลาสติก ผลที่ได้ก็คือว่าเราสามารถลดปริมาณการใช้พลาสติกกันกระแทกไปแล้วกว่า แปดร้อย กิโลกรัม เรายังนำระบบบันทึกขยะมาใช้ค่ะ พร้อมกับอบรมพนักงานในเรื่องการคัดแยกขยะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เราลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากขยะลงถึง ห้าสิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง ตันคาร์บอนไดออกไซด์ หรือ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
เราให้ความสำคัญกับการจัดหาวัตถุดิบจากแหล่งที่ยั่งยืน ซึ่งหมายถึงการจัดหาวัตถุดิบที่คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสังคมและเศรษฐกิจในระยะยาว เช่น การเลือกผลิตภัณฑ์กระดาษ หรือไม้จากป่าปลูก ซื้อสินค้าชุมชนท้องถิ่นที่มีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากร โดยเฉพาะอาหารและเครื่องดื่มที่เราพยายามจัดหาจากผู้ผลิตท้องถิ่น เพื่อลดคาร์บอนฟุตปรินท์และสนับสนุนเศรษฐกิจชุมชน เช่น อาหารทะเลจากชาวประมงท้องถิ่น ข้าวสังหยดจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเขากลาง กล้วยหอมทองจากสหกรณ์การเกษตรท่ายาง รวมถึงผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและสุขอนามัย เราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ยังรวมถึงการใช้น้ำและพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เรามีการวางแผนการสั่งซื้อวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์ที่จะใช้ในโรงแรม โดยการประเมินและคำนวณ occupancy ว่าช่วงนั้นๆเนี่ยแขกเยอะแขกน้อย จะได้รู้ว่าควรจะสั่งปริมาณเท่าไหร่ เพื่อไม่ให้มีของเสีย เราเชื่อว่าการจัดหาอย่างมีความรับผิดชอบเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับธุรกิจโรงแรมในอนาคต ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหลาย ๆ หน่วยงานแทบจะทุกหน่วยงานเลยให้ความสำคัญกับเรื่อง Sustain เป็นอย่างมาก เรามุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำในการสร้างห่วงโซ่อุปทานที่ยั่งยืน และสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อโลกของเรา